หมอแนะนำให้ผมมาที่นี่ เพื่อรักษาอาการไอครับ
ถ้าท่านจะรักษาที่นี่แล้วล่ะก็ ท่านต้องใช้ชีวิตแบบพวกเรา ทานอาหารแบบเดียวกับพวกเรา
ทุกคนที่นี่ก็กินมังสวิรัติตลอดเลยสิครับ
นี่คือบ้านของท่านผู้ให้ครับ คุณห้ามเข้าไปในนั้นเด็ดขาดเลยนะครับ
เราต้องการให้ท่านควบคุม
คุณจะบอกเรื่องนี้กับใครไม่ได้นะ
เราทุกคนทำเพื่อท่านผู้ให้นะครับ
จิตใจ ความคิด
เมื่อไหร่ผมจะหายครับ
ความเชื่อแบบเดียวกับเราด้วย
คุณจำไม่ได้หรอครับ ที่ผมเคยบอกว่าโรคจะดื้อยา ถ้าคุณหยุดการรักษาไปก่อน
ท่านอาจจะรู้สึกง่วง เวียนหัว
เราอยากให้ท่านตัดการสื่อสารจากโลกภายนอก
มันแปลว่าเขากำลังปิดบังเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
ที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ
แท้จริงแล้ว เราไม่ปล่อยเมล็ดพันธุ์ที่เสียหายให้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่
ทุกอย่างที่เราเชื่อ มันเป็นเรื่องโกหก